อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแอดนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของพ่อแอดกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมพ่อ
ะ
ครับครับครับ
ขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งนะครับพ่อ
ครับครับได้ครับ
วันนี้ก็คือตั้งใจอยากจะมาขอแนวทางของคุณพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือคุณพ่อนี่ก็ทำหน้าที่อะไรพ่ออยู่ที่อาสมมโนคยาเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่ก็เป็น ผู้ดูแลแล้วก็ ดูแลทั้งงานทั้งอะไรจิปาถะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่
ดูแลสวนดูแล
ค่ะ
ครับครับครับ
ต้นไม้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
คอยปลูกอันนู้นอันนี้ดูแลน้ำ
ครับ ครับ
ก็คือว่า ทำหน้าที่หลักเลยอยู่อาสมมโนคยานะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เออครับครับผมทีนี้เห็นครูเบนเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ยมีโชคมีลาภถูกไหมพ่อ
ครับเขามีบ่อยเหมือนกัน
ถูกงวดก่อนถูกอัน5885ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็หกงวด63นั้นก็ถูก
63ก็ถูก
ครับ
โอ้แสดงว่าตั้งแต่แอดมินไม่ได้มาหาถูกมาหลายงวดพอสมควรเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เออไปได้เรียกมาจากไหนพ่ออันตัว 58
มันก็ความฝันนั่นแหละความฝันในว่าซื้อไอ้บุหรี่กรุงทอง85สมัยก่อน
ค่ะ
ครับ
ซื้อมาซองหนึ่ง ก็รัก มีรัก20แล้วก็85นี่แหละรัก
โอ
เพราะบุหรี่นั้นห้นึ่งซองมี20มวนเราก็เลย ตีไปอย่างนั้น
ครับผม
อืมค่ะ
แต่ไปหนักไอ้85
ฝันแม่นเลยนะพ่อเนาะ
<laughs> หนัก85
โอ
แล้วก็ไอ้58พอดีลอตเตอรี่เขาเหลือใบเดียวก็เลยเอาใบเดียวแล้วก็
้ ในหนักหนักหนักอันหลักๆไปหนักแต่85
ครับครับ
อืมครับครับผม
แต่มาทางกลับก็เลย
ครับ
บอก
ครับผมฝันแม่นจังเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วงวดก่อนหน้านั้นที่ถูกๆเนี่ยก็คือเป็นเลขฝันเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับไอ้ชุด63นั่นก็ฝัน
ครับ ฝันเหมือนกัน63ก็ฝัน
ครับ
อันนี้ก็ฝันว่าไปซื้อบุหรี่ก็เลยได้เลข8558มานะพ่อเนาะ
ครับครับ
ทีนี้เห็นงวดนี้คุณพ่อบอกมีเลขอะไรนะพ่อที่ว่าไม่เคยพลาดที่คุณพ่อเอาให้ดู
นี่เลข หลวงพ่อปลดหนี้นะ
โอ
อ๋อ
้
446เมื่อกี้มันออกอะไรนะ
เนี่ยเมื่อกี้มัน646ชุด
646
646
ชุดนี้ 446
อ๋อ
446กับ90
ครับ
คุณพ่อเคยขูดไหมพ่ออย่างนี้เคยขูดไหมครับ
นี่เพิ่งงวดแรกนะผมเพิ่งลองดูเห็นเขาดูในเฟซเขาว่าเขาไม่ค่อยพลาดเลย
เขาบอกไม่พลาด
ครับ
โอ
แล้วผม้ก็ไปเชื่อไอ้ต้นมหาลาภที่อยู่หน้ากระท่อมด้วย
ค่ะ
เวลาเขียนเอาไปปัด ที่ต้นมหาลาภเขาบอกทำมันออกดอกยิ่งฉมังไอ้ขลังกว่านี้
ยิงแม่นเลยใช่
อืม
ครับครับ
ไหมพ่อ โอ
ก็คือเขียน้เลขที่เราไปหยิบจับลอตเตอรี่มาแล้วไปไว้ใต้ต้นไม้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเขาเอาไปปัดกับใบไม้ต้นมหาลาภ
ครับ
ครับ
อืม
วางลงก่อนก็ได้พ่อแล้วตัวนี้ใครเป็นคนพูดมาพ่อก็ได้ยินมาจากเขาอีกทีใช่ไหม
ครับครับ ครับก็ดูในเอนั่นนะเขาไอ้เลขขูดเนี่ยคือ มัน เขาว่าพลาดน้อยมากๆเนี่ยพวกเนี้ย
เออ
เลยลองผมเลยลองดูซื้อมา
อืมก็คือคุณพ่อได้เลขตัวนี้มาแล้วเลยฝันใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
ฝันล่าสุดนี่จะฝันยังไง
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ฝันเมื่อคืนว่า สั่งไงข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเนี่ย
ฝันว่าสั่งของหวานใช่ไหมคะพ่อ
ครับครับ
ได้กิน
แล้วได้กินไหมคะ
ยังไม่ได้กิน <laughs> ครับ
โอ้ยังไม่ได้กินเลย
แต่ก็ถือไว้แล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าได้แล้วนะคะ
ครับครับ
ถือว่าได้แล้วเนาะ
เออ
ครับ
ได้เลขตัวนี้มาตกข้ามมาฝันดีเลย
ครับครับครับ
เออ
หรือมันสิออกตัวนี้บ่เนาะ 44690เนี่ยค่ะพ่อ
นั่น มันก็มีสิทธิ์นะเพราะมันเลขหกมันไม่เคยทิ้งนะ2 เดือน3
ค่ะ
เดือนมันนี้ไม่เคยทิ้งเลขหกเลขสี่เนี่ยไม่ค่อยทิ้งเท่าไหร่
อืม
ครับ
ส่วนมาก
อืม446กับ90เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
เออครับ แล้ว
หรือว่าที่คุณพ่อฝันว่าได้ข้าวเหนียวมะม่วง
ครับนั่นแหละ
ก็น่าจะเลขอยู่แล้วหรือเปล่าคะพ่อ
ครับน่าจะ
อืม เพราะว่าฝันในลักษณะนี้ไม่รู้จะไปตีตัวเลขยังไงนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
อาจจะหมายความว่าเลขคุณพ่อที่คุณพ่อได้มาในมือเนี่ย
ครับ
มันอาจออก3ตัวตรงๆได้นะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อืม
พอลองดู
ครับ ครับ
<laughs> เป็น
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
เป็น
เนาะค่ะเนาะ
นะพ่อเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตียังไงนะพ่ออันที่ว่า
แนวทาง ครับครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาของหวานมามันจะตียังไงนะพ่อเนาะ
เอ๊ะก็ ครับ ครับ
แต่ว่าตีเป็นได้อย่างเดียวก็คือว่าเลขอยู่แล้วนะคะ
นั่นแหละ
เนาะ
เออ
นั่นแหละ
ครับ
ก็น่าจะเป็น
ครับครับผมแล้วในเลขในปฏิทินเป็นยังไงพ่อ
เลขในปฏิทินมันก็มีสี่มีหกนี่แหละ มีอะไร146หรืออะไรเนี่ย
อ๋อ ครับครับผมแล้วเป็นไงเลขปฏิทินแม่นไหมพ่อ
ก็ มันจะออกข้ามงวดเหมือนตั้งแต่แรกมันตั้งแต่รอบแรกมางั้นมันจะออกข้ามไปงวดหนึ่งเงี้ยสมมติว่า1 ตุลามันจะออกไป16 ตุลาประมาณเนี้ย
มันจะถูกแล้วก็หยุดแล้วก็ถูกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
อ๋อ
มันจะออกข้ามงวด เลขปฏิทิน
ครับเห็นว่าเมื่อก่อนคุณพ่อนี่เคยถูกกับเลขปฏิทินด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
สามตัวเคยถูกไหมครับ
มันก็มีนะในปฏิทินมันก็มีสามตัวที่เคยถูกก็มี
เคยถูกสามตัวในปฏิทินด้วย
ครับครับ
โอ้เคยถูกประมาณกี่งวดพ่อในปฏิทินที่รวมๆมาครับ
รู้สึกจะสองงวดหรือสามงวดนี่แหละที่ดูในปฏิทิน
โอ้ ครับ ปฏิทินก็แม่นเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แล้วเลขปฏิทินนี่ตรงกับอันตัวนี้ไหมพ่อ
เออมันมีสองตัวเหมือนกันสี่กับหก
ครับ
ไอ้นั้นมันรู้สึกจะ146มั้ง
อืม ค่ะ
อ๋อปฏิทินเป็น146
ครับ
แต่ที่คุณพ่อขูดได้เป็น446กับ90นะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อืมครับ แล้วนอกจากเลขปฏิทินกับเลขตัวที่คุณพ่อขูดได้เนี่ยมีเลขในใจตัวอื่นไหมพ่อตัวที่ชอบอยู่ในใจ
มันยังไม่ฝันเป็นตัวเลขเนาะ <laughs> มัน ก็ต้องชอบตัวนี้ไว้ก่อนแล้ว
อ๋อครับ
อืมค่ะ ไม่เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับ ไอ้งวดที่ผ่านมันให้มาตัวเดียวเลยแหละ 85
คือ ค่ะ เลขมันอยู่ข้างซองบุหรี่เลยใช่ไหม
อืม
ครับมันเขาเรียกบุหรี่กรุงทอง85สมัยก่อนนะเห็นไหม
คะพ่อ
ครับ
อืม
ไอ้ที่มีต่อก้นกรองอะไรมัน
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกกรุงทอง85สมัยก่อน
อืมครับ
แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้บุหรี่
แล้ว
ถ้าเกิดว่า
62ก็เข้าใช่ไหมคะพ่อที่ว่างูเข้าบ้านนะคะพ่อ งูเข้าอาสม
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะพ่อเหตุการณ์ตอนนั้น
โอ้งูอย่างใหญ่เลยเนี่ยผมถ่ายไว้ในโทรศัพท์
อ๋อค่ะ
ที่อาจารย์เขาไปจับไปอะไรดูด้วย ต้องเรียกมูลนิธิมาเอาไปปล่อยที่อื่น
ครับ
เข้าตรงไหนคะพ่อ
มันอยู่ข้างกระท่อมพ่อแหละมันติดไอ้ที่ดักปลา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ติดที่ดักปลาอยู่หน้าข้างกระท่อมพ่อ
ครับผมแต่ว่างวดก่อนเนี่ยเลข58คุณพ่อได้บอกใครไหมพ่อนอกจากซื้อเอง
ไม่ไม่เขาถามเหมือนกันโบเขาก็ถาม พ่อรักตัวไหนงวดนี้พ่อก็บอก20กับ85บอกงี้
อ๋อ
อ๋อ
บอกครูเบน
ค่ะ
เออครับเลขแค่ไม่กี่ตัวเองเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืม
สองตัวแข็งๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผมใครซื้อไม่ถูกนี่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะพ่อเนาะ
<laughs>
สมมติถ้าได้มาลงช่องนี่ FC ถูกกันเต็มแน่เลยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เสียดายเสียดายเนาะเออคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ถูกแค่งวด58นะก่อนหน้านั้นก็ถูกเหมือนกัน
ครับก็ตอนนั้นก็ถูกลอตเตอรี่
อืม ค่ะ
สองใบ
ครับ
รางวัลที่สี่สองใบ
รางวัลที่4 2ใบก็ถูกมาแล้วได้เงิน800,000นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ 80,000 80,000
80,000
ครับ
80,000
เอออีก20,000ก็จะแสนแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แล้วงูเข้าบ้านก็ออกทะเบียนบ้านเลยใช่ไหมคะพ่อ
อืม
ครับก็มีทะเบียนอาสงก็ อะไร
265หรือเปล่าคะ
6265นั่นแหละ
อืมมันก็ออก 26หรือ 62คุณเนี่ย
อ๋อ เออ ครับ2662เหรอ
ค่ะ
เนาะ ปกตินี่คุณพ่อจะฝันแม่นเนาะเพราะว่าคุณพ่อนี่ก็
ครับ
คุกคีอยู่กับปู่หรือว่าทำสถานที่ตรงนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
นอนอยู่นี่ด้วยไหมพ่อ
ครับก็นอนประจำอยู่นี้2 ปีแล้ว
อ๋อ
2 ปี3 ปีแล้ว
ครับครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วช่วงใกล้ออกพรรษาแบบมีเสียงแปลกๆไหมคะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นไหมคะพ่อ
ไม่ ยังครับไม่มีอะไรเสียง
อ๋อ
กุกกักกุกกักอะไรไม่มี
อืม
ค่ะ
ครับเอาอย่างนี้นะพ่อเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันเลขออกเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะมาถามใหม่นะพ่อ
ครับ ครับครับครับได้
เผื่อปู่ท่านมาบอก
เพื่ อจะฝัน
เออเผื่อฝันเห็นเลขดีๆนะพ่อเนาะ
เพื่อจะฝัน ครับครับครับ
เอออันนี้คุณพ่อก็ยังไม่ค่อยมีเลขส่วนตัวหรือว่ายังไม่มีตัวที่ชอบ
ค่ะ
ครับก็มีตัวนี้แหละที่
เออตัวที่ขูดเนี่ยนะพ่อเนาะ
พอนั่นครับ
เขาบอกว่าแม่นนักนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วคนที่เขาบอกว่าแม่นถูก3ตัว2ตัวพ่อ
สามตัวทั้งสามตัวทั้งสองตัวเขาเห็นเขาในนั่นในเฟซประจำ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
้เออน่าลองนะเดี๋ยวแอดมินจะลองไปขูดคุณพ่อมั่งเผื่อจะมีดวงกับเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ไปยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โชคดีโชคดี
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อแอดนะคะยังไงก็ฝากตามความฝันโค้งสุดท้ายด้วยนะคะก็มีแนวทาง44690เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าโค้งสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ